นี่ เขื่อนภูมิพลนะครับ อันนี้เป็นห้าเขื่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไป ที่ ข้างในเขื่อนนะครับมันจะมีวัดนะครับ เนาะ นี่นะ นี่วันนี้มากับกำนัน กำนัน ที่นี่เขาเรียกกำนันเปียก <laughs> นี่ก็พี่สุรัตน์นะครับรู้จักกันมายี่สิบปีแล้ว ก็เป็นพี่น้องกันมานาน แต่ก่อนอยู่ที่โน่นด้วยกันเป็นกำนัน นี้ออกมาเป็นกำนันที่นี่ นี่ก็ขึ้นเรือมานะครับ ทั้งลำมีสองคนนะครับ <laughs> ไม่แพงนะครับใครมาเที่ยวที่เขื่อน ภูมิพล ลำละหกร้อย ขึ้นได้สิบคนนะครับสิบคน ก็ถือว่าคุ้มตกคนละไม่กี่บาท แต่นี้มาสองคนก็เลย